สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยดีเสมอมา สวัสดี เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่ เอฟ ซี คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด คลิปนี้ก็มีเหรียญชนิดหนึ่งบาท เป็นเหรียญรุ่นใหม่ของรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญแปลก ทางช่องของเรานำเสนอเหรียญแปลกให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน ถ้าพูดถึงเหรียญแปลก ช่องอื่นๆ ก็ไม่เคยมารีวิว ไม่เคยทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชม ตามที่ทางช่องสมาคม ชาแนล ได้ติดตามหลายๆช่อง ก็ไม่เคยพบเจอคลิปเกี่ยวกับเหรียญแปลกจากทางช่องอื่นใด เอฟ ซี ก็เช่นกัน ไม่น่าจะพบเจอในช่องอื่นใดที่ไหนมาก่อน ก็อาจจะได้พบเจอในช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ติดตามรับชมแล้วสนใจชอบเหรียญแปลก ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ให้ทางช่องมีกำลังใจนำเหรียญแปลกๆ มาทำคลิปรีวิวให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมตลอดไป เหรียญสองเหรียญนี้อาจจะแปลกแบบไหนอย่างไรก่อนที่จะไปติดตามรับชม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อ เอฟ ซี จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับเหรียญแปลก ก็จะได้พบรับชมก่อนใคร ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญ เหรียญแรก ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง เหรียญนี้ เป็นเหรียญ ที่ผลิตผิดพลาด เป็นแบบไหนอย่างไร ทางช่องของเราก็จะให้ เอฟ ซี ไปได้ติดตามรับชม เหรียญแปลก ทางเราก็จะมีอุปกรณ์ในการรับชม เพื่อที่จะให้มองเห็นได้ชัดก็คือกล้องส่อง พระ นะครับ เหรียญนี้แปลกแบบไหน ตรงขอบเสื้อ ของ พระบรมรูป ของรัชกาลที่เก้า จะแปลกแบบนี้ จะเป็นเสื้อเปิด ก็มีช่องช่องหนึ่งเรียกว่าชายเสื้อแหว่ง นะครับ ตรงด้านหน้าก็จะมีเส้นแตก ตรงปลายบ่า ด้านหลังก็เช่นกัน บนบ่า ด้านหน้าของ เลขเก้า เหรียญนี้ก็ ทางช่องของเราเคยขาย ไปแล้วรอบหนึ่ง จำนวนสิบเหรียญ เหรียญละสิบสองบาท ขายคู่ ไปกับเหรียญ ตัวหนังสือแตกตัวเลขแตก ครั้งนั้น ช่องที่ประกาศรับซื้อก็ มีอยู่ช่องเดียว นะครับเป็นเหรียญที่ทางช่องที่ประกาศรับซื้อเขาชอบเป็น ส่วนตัวยังไม่กว้าง นะครับหาก็ยาก ไม่ใช่หาง่ายนะครับ แต่ผู้ที่ประกาศรับซื้อ เขาบอกว่า มันหาไม่ยากมันหาง่ายนะครับแต่ผม หาแล้ว มันยาก แต่ก็พอที่จะพบเจออยู่ นะครับ นี่ก็คือเหรียญชนิดหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชายเสื้อแหว่ง นะครับ ก็มาเหรียญที่สอง ในคลิปนี้ ก็เป็นรุ่นใหม่พระเศียรเล็กเอ้ยพระเศียรใหญ่เหมือนกันของรัชกาลที่เก้า นะครับเหรียญนี้ก็แปลก ที่ ด้านหลัง เป็น เหรียญเลขตอง นะครับ ใต้ คำว่าประเทศไทย มีแต่พอพาน สอสลาไม่มี ปีพศ เลขสองไม่มี มีแต่เลขห้าสามตัว หนึ่งบาท หนึ่งบาทเลขตอง นะครับ เหรียญนี้ก็หายาก ตามกระแส ก็ มีช่องช่องหนึ่งเคยประกาศรับซื้อ แต่ปัจจุบัน ปิดการรับซื้อไปแล้วเนื่องจากว่า เขาว่ามีการพบเจอ เป็นจำนวนมาก แต่ทางช่องสมาคมชาแนลก็หาทุกวันเนี่ย คัดเหรียญทุกวัน ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อย ห้าสิบหก เป็นต้นมา <coughs> ขออภัยนะครับยังไม่พบเจอสักเหรียญ นะครับเหรียญที่รีวิวอยู่นี้ก็เก็บมานานแล้ว เป็นความชอบส่วนตัวก็เลยเก็บ นำมารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชม ซึ่ง เอฟ ซี อาจจะ ไม่เคยได้ติดตามรับชมจากช่องอื่นๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอฝากไว้ให้ เอฟ ซี ได้ สนับสนุนให้กำลังใจทางช่องของเรา คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ